จังสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนใครข้บามาแล้ว like กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะนี่อยู่กับน้องพะโล้ทุกคนสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสสดน้องพะโล้ื่งทีน้องพะโลเข้าฉากแล้วเข้าเซ็ตแล้วน้องพะโลพัก ทานอาหารกลางวันคิดว่าใานจริงๆกลมกลมเร้สึกได้หรอเราต้องอ <c oughs> ก,อกินแต่อาหารนี้ป่ะได้ฉลาดมากได้อาหารออนัอ่อนใช่ไหมฮัลโ <Hello. S 2> หละะเคลียวตุ้ยๆเลยวันกลุ่มปิดสามารถ,ถดกดว <c oughs> ที่ลิงได้เลยนะครับทุกคนกลุ่มปิดสามารถ คลิกลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับสามารถสามารถซื้อและชำระผ,ผ,ผ่านลิงก์ได้เลยนะครับกลุ่มปิดสำหรับงาน <c oughs> อิงหลอดนะครับไฮมิดอิงหลอดนะครับอันนี้น้องทัง้งคู่อยู่หนะ้าเซตติอยู่กันชิ้นกล้วยต้มแต่ชิ้นนี้เขาไม่ต้กลุ่มปิดราคา599บาทนะครับสามารถกดลิงก์สั่งซื้อได้เลยจะเป็นระบบอ่าไม่จะเป็นระบบไลฟ์สตรีมมิ่งนะครับ กินไปเก็บไว้ที่แก้มปะแล้วก็ค่อยกีนปะใช่ไหมกระต่ายจะกินไปเก็บไว้ที่แก้มใช่เขาจะมีอะไรนะแก้มดิง,งะอะไรกนะินให้แม่ช็อกเลยออกมาแม่ชอกสวัสดีทุกคนนะครับยวให้ดูแบบน้องๆอยู่หน้าเ็จกันคูดเรามาประเดินศัตรูใหม่กันอยู่ที่ MCI ออ f ฟิศนะครับ นี่เป็นสตูใหม่ของเราว้างขวางมากถ้าลงทะเบียนแล้วยังไม่ได้จ่ายตังต้องเริ่มใหม่ป่่ะอาใช่ครับต้องสมัครสมาชิกก่อนแล้วก็ค่อยชยำระระบบไลฟ์สตรีมมิ่งนะครับอยากเห็นภาพพี่คว้าอุ้มพะโลจะมีอการไหลาพั่ายยาะ <c oughs> <c oughs> เมื่อกี้พะโลก็เข้าเซตด้วยกับทั้งสองคนให้ดูไกลๆ ในเรื่ไกลๆนะคะใครที่ยังไม่ได้มีบัตรนะครับงานวันที่17ที่ MJ Hall สุขราบาวอว์บีเคเคชั้น6นะครับสามารถบัตรยังมีเดืออยู่หลายราคานะทุกคนสามารถคลิกลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ได้เลยใครอยากซื้อบัตรแล้วก็ไลฟ์สตรีมมิ่งนะครับคลิกลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ได้เลยนะครับบัตรมีราคา25,500 3,500และ2,500นะครับมีรอเขารอเข้าเซตกันอยู่ เราเขาเซตก,กันอยู่น่ารักมากให้ดูไกลๆนะเดี๋ยวค่อยไปดูใกล้ๆอันนี้เป็นชุดที่2แล้วชุดแรกขายเสร็จไปแล้วอันนี้เป็นชุดที่2องน,นี่เป็นชุดที่2คุณปิดราคา599บาทนะครับกดลิงก์สั่งซื้อได้เลยนะครับเป็นระบบไลฟ์สตรีมมิ่งนะครับจะไม่ใช่จจะไม่ใช่ จะไม่ให้คุมปิดแบบ Facebook นะครับจะเป็นระบบไลฟ์สตรีมมิ่งให้ดูไกลๆให้ดูไกลๆสามารถซื้อได้จนถึงวันอีเวนต์เลยครับจะดูย้อนหลังได้แค่24ชั่วโมงนะครับทุกคนจะดูย้อนหลังได้แค่24ชั่วโมง ให้ดูไกลๆนะอาจจะให้ดูไกลๆแล้วมาดูน้องพะโลต่อน้องอิ่มแล้วหรอ,น,อ,อน้องนอนไม่ไมรับน้องเกียวน้องเกียวติดธารกิจกลุ่มปิดคลิกลิงก์สั่งซื้อได้ที่ทไมไมลิงก์ที่ปังหุดได้เลยนะครับไมไมจะมีระบบ สมัครสมาชิกแล้วก็ชำระเงินนะครับแล้วก็รอวันอีเวนต์ได้เลยไม่ไม่เป็นกระต่ายพันหูตกได้หรอเเนนี่่ยยตต้องหูกระาแต่เวลาเขาจับกระต่ายเขาจะจับหูใช่ปะแต่น้องแต่น้องจะไม่เจ็บหรอถ้าเป็นเป็นกระต่ายหูยาวเมันวัวเลยอ่ะวัวก็หูยาวยาวน้องอิ่มแล้วหรอเหมือนวัวเลยอ่ะไม่เหมือนกระต่ายยี่อะตัวใหญ่เกินปั๊ดเนี่ย น้าไปทำ,ทำโัโหลเลยตวหน่หลับยไม่หลับตามัไม่ติกงานาติดงานต่อเบักไ่เก็บาาแม็กแมไม่ได้เอานี้มาไม่เอาของใช่ไแม็แม็กไม่ได้เอาไม่กลัมา อะไะอใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับงาน King g o อ d First a n m e e t in Bangkok วันที่17พฤศจิกายนนี้นะครับงานจัดที่เย็นใจหอร์ชั้น6สโตร์มนะาคับอวอร์ดีเคเคนะฮะสามารถคลิกลิงก์สั่งซื้อบัตรแล้วก็ไลฟ์สตรีมมิ่งได้นะครับ <c oughs> <c oughs> ทุกคนได้ยินเสียงเลยมีอะไรเกิดขึ้นดีนะน้องอยู่ตรงนั้นแต่น้องตกใจ คนเราเยอะเหืนกันนเนี่ยพอเกับเยวเลยอ่ะจะให้ดูบรรยากาศไกลๆนะทุกคนให้ดูบรรยากาศไกลๆน้องสี่วะทำไมผ้าเปียกๆหยุดอาคารนอนเพราะว่านอนนอนไม่ไ้เรื้องยิ้ม่ลินมหา อวันน <gesch> ี <c oughs> <c oughs> ้มีไลฟ์กับบอลชัหนึ่งทุ่มนะครับรอติดตามกันถ่ายอันดีเสร็จล้วก็จะมีถ่ายของยอดคนกิสนิมต่อด้วยอันดีก็เสร็จที่สองให้ดูม่ะทุกคนถ่ายซิว่าเรามีพร้อมอะไรมาให้ดูที่นำมาถ่ายวันนี้ทุกคนได้ยินเสียงดีฟ้าเราหมื่อกี้มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้เสียงลั่นมาก ใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับสั่งซื้อได้ที่ลิงที่ปักหมดุหด,ด,ะะหมดอยู่หน้าไหล่ได้ได้ได้เลยนะครับปักหมุดอยู่หน้าไหล่ได้ได้เลยนี่นรูปประจำออฟฟิศของเราอันนี้รูปเรือรูปประจำออฟฟิศของเรานะ เราตั้งไว้ตรงนี้เลยจริงๆไปถ่ายหน้าเซต็ได้ไหมไปดูนับๆดนิดๆน ทุกคนยังสามารถสั่งสื้อบัตรได้อยู่นะครับสั่งสื้อบัตรได้เลยนะคิดที่ลิงทีททท่ปักหมุดได้เลยอยากทุกคนได้มาร่วมกับงานแต่งีครทางนี้นะกลุ่มติดไลฟ์สตรีมที่เราก็บัตรยังมี้นะครับสองหมื่นห้าพันสามันห้าทุกคนสั่งซื้อได้เลย คนสั่งซื้อผ่านลิงก์ได้เลยนะครับระบบไลฟ์สตรีมมิ่งรอบนี้เราจะเปลี่ยนเป็นระบบใหม่นะครับจะไม่ใช่ใน Facebook กลุ่มปิดนะเราให้ดูไกลๆเราให้ดูเดดต็มๆเดี๋ยวรอดูชมภาพออฟฟิเชียลอีกทีหนึ่งนะเราค่อยดูภาพออฟฟิเชียลอีกทีหนึง่งให้ดูแบบๆแ,แ,แค่นั้นพอ อย่ามันจะไม่ตื่นเต้นอยากตื่นเต้นต้องมาที่งานนะอยากตื่นเต้นต้องมาที่งานอยากตื่นเต้นต้องมาที่งานคิกลิงสั่งซื้อบัตรได้เลยนะครับภาพเส้นนี้แต่เดี๋ยวจะปล่อยเล็วเดียวนี้แหละครับจะปล่อยก่อนจะปล่อยก่อนงานแน่นอนปล่อยเลยเร็วนี้แหละปล่อยก่อนวันงานแน่นอนนะครับภายในสองสามวันนี้แหละ จะมีทั้งหมดสามเซตนะครับอันนี้เป <Hey, eh, ็นเซตที่สองแล้ววอยู่ทำไมต้องมีนวมทุกคนดาวเอาว่าทำไมคู่นี้ต้องมีนวมเฮ้เฮ้เฮ้ อะเดี๋ยวเราไปดูเราไปดูน้องพาโลต่อเราไปดูน้องพาโลต่อน้องหลับหรือยังน้องนั่งนิ่งเลยน้องมาแต่เชา้ามากับแม่แต่เชา้าฮัลโหลฮัลโหลสาตาต้องตัดส่ี้ไปต้มบ้า <c oughs> ง อยากกินไข่พะโล้ต้มหูนีตทนนชาใสแล้การคนละแล้เป็นจูบของเดานีไปทำไมอ่ะทีไม่ยามของช่างช่างะเนี่กํายํตอันนี้คืออะไรอาหาร อาหารนอนอันนี้ไม่ใช่กระต่ายนะอันนี้เป็นวัวคือวัวจิว <c oughs> ัวพะโล้ตั้งขนายแล้วตั้งฟองละ <c oughs> เดี๋ยวพะโล้โทรหาทนายละ <c oughs> สองทีกคนนี้บุรีทุกคนบัดและอ่าไลฟ์สตรีมมิ่งยังเปิดจำหน่ายอยู่นะครับสามารถคลิกลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ได้เลยนะครับ พลิกลิงที่ปักหุดอยู่ได้เลย ้ดูไกลๆนะทุกคนดูเขาทำอไปกันนะอันนี้นคืออันนี้นคือไม่ใช่การแสดงนะอันนี้นคือเรื่องจริงชิวจริง,รงทุกคนสามารถคลิกลิงก์สั่งซื้อที่ปังบุดได้เลยนะครับัตรเฟิร์สแฟนมีดยิงหลอดอินแบงคอกนะครับ มีราคาสองันห้าห้าพันสามพันห้าสองพันห้าเจไม่ผิดถูกเนาะสองพันห้องพันหแล้วก็ไลฟ์สตรีมมิ่งนะครับห้าร้อยเกเบาทเท่านั้นให้ดูใกล้ๆนะ ใช้ครับปุ่มติดแอไไมฟิมอีลอตต้องสั่งซื้อผ่านลิงก์นะครับชำระผ่านระบบผ่านลิงก์นะครับต้องสั่งซื้อผ่านระบบไลฟ์สตตีมมิ่งนะคะผ่านกดลิงก์ได้เลยนะครับทั้งบัตรแล้วก็ไลฟ์สตตีมมิ่งนะครับต่อยเมื่อกี้ื็ต่อยกันจริงนะไม่ได้ต่อยกันแบบสาหรับถ่ายภาพอะไรก็ต่อยกันจริง ต่อยกันจริงอะไรอ้าวเยเห็นบมลแล้วนะให้ดูนินนดๆพอนทุกคนคุณวัยวิสาครับคุณวายวิสาถ้าจะซื้อไลฟ์สตรีมมิ่งสั่งซื้อผ่านลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับไม่มีเป็นระบบดูดนะคุณวัยวิสาคนที่สามกดลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ได้เลยนะครับ อยากให้ทุกคนมาที่งานกันเยอะๆนะมาหน้างานกันเยอะๆวันที่17พฤศจิกายนนี้นะครับ i ิงหลอดแฟน e e สติ้งอินแบงค์มวยหวาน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 ไหนใครซื้อบัตรแล้วบ้างกดหนึ่งมาให้หน่อยใครที่มีบัตรแล้วกดหนึ่งมาให้หน่อยหรือใครซื้อไลฟ์สตรีมมิ่งแล้วกดสองมาให้หน่อยขอเช็คจำนวนเฉดสีมีคนซื้อไลฟ์สตรีมมิ่งเยอะหรือยัง ไลฟ์สตรีมมิ่งห้าร้อยเก้าสิบเก้าครับทิ้งลิงก์สั่งซื้อได้เลยกดลิงก์ที่ปังหมดอยู่ได้เลยนะครับใครซื้อบัตรแล้วกดหนึ่งใครซื้อไลฟ์สตรีมมิ่งแล้วกดสองใครซื้อไลฟ์สตรีมมิ่งแล้วกดสอง <laughs> <laughs> เซตนี้เสร็จแล้วใช่ไหม อเดี๋ยวไปถ่ายวิดีโอต่อเพราะว่าไงบ้างกดหนึ่งกดสองคะแนนแซบไหมครับแซบกดหนึ่งไม่แซบกดสองไก่ใช่ไก่สเปคอ่ะไปดูน้องพะโลต่อต้มกินได้ใช่ไหมกินได้ครับเอาใช่หรอต้มเนี่ยกินได้เลยน้ำลายเนาะไม่แพลนอยู่กับพะโลเฮ้ยเดี๋ยวนะให้ดูพะโล คุณลันครับคลิกลิงก์สั่งซื้อได้ในนะไลฟ์สตรีมมิ่งนะครับไม่มีเป็นระบบดูดนะะถ้าระบบไม่ดูให้ทำไงน,นี่น้องโลนหนงโลถ้าระบบไม่ดูดเราก็ดูแล้วดูโอ้ยไอต้องวัวมึงมันหลับจริงๆนะพี่เต้ย น้องหลับบอกเราไม่ได้เห็นหลับตาเลยมันไม่หลับตาอะหรอหรือมันกำลังก้อยอาหารที่ตุยเจ้ากรุกงแกํกำลังเคี้ยวดูอีกับะพุ่แกงตุยอยู่หัวเราะพี่ตา่ะก้อไปลงดีกว่าฮะพี่ยังไม่เจ๋งรัปะ ให้เราถ่ายอะไรให้เสร็จไหก็สุ๊เุ๊เออติดเกเนี่ยอันนี้ไม่ได้อเสร็จอักดกดหนึ่งกดสองเลือเลย,ดยกดหนึ่ง<ด> <c oughs> คือใครที่ซื้อบัตรแล้วกดส <c oughs> ใครซื้อไปสตรีมมิ่งแล้วเ <c oughs> <c oughs> ช็คจำนวนหน่อย <c oughs> <c oughs> ใครไม่มีบัตรกดลิงก์นะกดลิงก์เลย สั้นโลน่ารักค่ะทำมาคืนนี้ไะอันนี้นักแสดงเปล่าเบื้องหลังหรอหยดฝนกลิ่นสนิมจ้แล้วฮะแล้วครับนี่คนในปั่นเพลเลอร์นะอืม ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่อีกรอบนึ่งนะอี๋ยวนี้น้องกำลังเตรียมตัวไปถ่ายเป็นวิดีโอนะครับใครที่ยังไม่มีบัตรหรือยังไม่ได้ไปซื้อไลฟ์สตรีมมิ่งสามารถกลิกลิงก์สั่งซื้อนี้ได้เลยเดี๋ยวลงไลฟ์ไปเดี๋ยวเราจะไม่ลบไลน์นะจะมีตักลิงก์ไว้ให้สั่งซื้อนนะทุกคนายบายนะครับเดี๋ยวมาใหม่อีกรอบนึง